นี่คือสรุปประเด็นสำคัญเรื่องการตัดสินใจระหว่างเช่าหรือซื้อบ้าน เป็นคำถามคลาสสิกเลยนะ ที่แบบไม่มีคำตอบตายตัว มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ไลฟ์สไตล์แล้วก็แผนการเงินของแต่ละคนเลยครับ โดยเฉพาะเมื่อเรามองกันแบบสั้นๆ เทียบกับยาวๆ ประเด็นแรกเลยนะ เรื่องเงินกับเวลาเนี่ยตัวตัดสินหลักเลย ถ้ามองสั้นๆ ไม่เกิน ห้า ปี เช่าอ่ะคุ้มกว่าเห็นๆครับ เพราะการซื้อบ้านมันมีค่าใช้จ่ายก้อนแรกที่สูงมาก ทั้งค่าโอน ค่าจดจำนอง ค่าตกแต่ง แล้วเงินผ่อนช่วงแรกๆ ส่วนใหญ่ก็เป็นดอกเบี้ยซะเยอะ แถมถ้าขายก่อน ห้า ปีก็เสี่ยงขาดทุน แล้วอาจจะเจอภาษีธุรกิจเฉพาะอีก แต่ถ้ามองยาวๆเลยนะ การซื้อเนี่ยมันคือการสร้างทรัพย์สินให้ตัวเองเลยครับ ต่อมาประเด็นที่ สอง คือเรื่องความยืดหยุ่นในชีวิตเรานี่แหละครับ การเช่าเนี่ยให้ความคล่องตัวสูงมากๆ คือถ้าคุณเป็นคนย้ายงานบ่อย หรือเจอเพื่อนบ้านไม่โอเค อยากย้ายก็ย้ายได้เลย แต่การซื้อก็จะเหมาะกับคนที่มั่นคงแล้ว เจอทำเลที่ใช่ และพร้อมจะปักหลักอยู่ตรงนั้นยาวๆ และสุดท้ายเลยนะ ลองถามใจตัวเองดูว่า การเป็นเจ้าของเนี่ยมันสำคัญกับเราแค่ไหน ถ้าการมีบ้านเป็นความฝัน ได้แต่งบ้านตามใจคือความสุข การซื้อก็ตอบโจทย์ แต่ถ้าคุณเป็นสายที่ไม่ได้ยึดติด ให้ความสำคัญกับสภาพคล่องทางการเงินมากกว่า อยากเอาเงินก้อนไปลงทุนอย่างอื่น การเช่าก็เป็นทางเลือกที่ฉลาดครับ สุดท้ายแล้วไม่มีคำตอบที่ถูกที่สุด มีแต่คำตอบที่ใช่สำหรับสถานการณ์และเป้าหมายในชีวิตของคุณในตอนนี้